ทำไอติม เอส ใช่แล้วนี่ก็คือไม้ไผ่ของเรา เป็นที่เสียบไอติม ไอติม เอส วันนี้ผมก็จะมาทำไอติม เอส นะครับทุกคน โอเค ผมจะเจาะรูที่ด้านก้นมันนะ นี่ผมจะเจาะรูที่ด้านก้นมัน แล้วก็เสียบ ไม้ไอติมที่ผมทำจากไม้ไผ่นะครับ นี่นะ นี่ก็คือมีด ที่เจาะนะครับก้นมันโอเคเราก็เจาะกันเลย โอ้โอ้พระเจ้าช่วยก็ทอด มันฟงครับ เหี้ยขี้มือ เฮ้ยมันฟงกินก่อน หลังจากที่มันฟงเสร็จแล้วนะ เราก็เจาะเลย ประมาณนี้นะหลังจากที่เราเจาะเสร็จแล้วเราก็ใช้ไม้นี้จิ้มเข้าไปเลย เอ้ยจิ้มยากจังวะ โอ้โห มันฟงออกมาเยอะมากเลย โอเค มันฟงเหมือนกัน นี่ โอ้มันก็ฟู อือหือ โอเคเราก็ได้แล้ว มาดูซิว่ามันจะเป็นยังไงนะครับท่านผู้ชม มันจะเป็นไอติมหรือไม่ผมว่าต้องเป็นไอติมครึ่งเดียวแน่ๆมันพุ่งออกสู่ฟ้ามากเลย ไปแช่ตู้เย็นกัน โอเคผมจะแช่ไว้ตรงนี้ประมาณ <coughs> ไม่รู้ละ พรุ่งนี้อ่ะพรุ่งนี้ตอนเช้าผมก็จะมา ดูนะว่ามันจะแข็งไหม โอเคมันก็ถึงเวลาแล้ว ข้ามคืนข้ามวันข้ามปี โอเคมันจะเป็นยังไงก็ไม่รู้นะ โอเคผมจะเอาเกี่ยว ตัดออกเลยก็แล้วกันนะท่านผู้ชม ตัดให้มันเป็นวงกลมแล้วก็ดึงออกนะ โอเคมันก็ได้แล้วนะครับท่านผู้ชม มาดูซิว่ามันจะเป็นยังไงวันดูทีโก้โอ้โห ดูสิท่านผู้ชม มีน้ำด้วยอยู่ในนี้นะ อืม ดูสิ อือหือ มันก็ งะออกนิดนึงนะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ อือหือ มันหวานหวานอยู่ อือหืออร่อยมากเลย เหมือนกับไอติมธรรมดานะ แต่ไม่ธรรมดาที่ปริมาณ โอเคครับเราก็มาดูอันนี้ มันไม่เป็นเลยดูสิท่านผู้ชม <laughs> ดูสิ มันเป็นอย่างนี้นะ นี่ก็มีน้ำนะ อือหือ ก็เหมือนน้ำโค้กเลยเพราะมันเป็นน้ำโค้กนี่นะ อือหือ มันยังไม่แข็งเท่าไหร่นะ แต่ก็ได้อยู่นะเป็นไอติม เพราะว่าไอติมเหิมอะ ไอติมยังไม่สุกเท่าไหร่ไอติมเหิม อืม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ถ้าไม่ชอบก็ต้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย อืม พอเท่านี้แหละคลิปนี้ผมให้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บ๊ายบาย
ไง